ตอนพัสดุต้องสาป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ มีพัสดุมาส่งครับ
นี่ค่ะกำลังจะออกไปรับนะคะ ขอบคุณนะคะ ใครส่งอะไรมา ช่วงนี้เราไม่ได้สั่งของออนไลน์ด้วยนี่ หน้ากล่องบอกแค่ว่ารางวัลใหญ่จากเพื่อนที่แสนดี ใครอะที่อยู่ก็ไม่บอกด้วยว่าเป็นใครส่งมา พูดถึงเพื่อนที่แสนดี นึกถึงเพื่อนสมัยเรียนคนนึงเลย ตอนนี้เป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้เพราะไม่ได้ติดต่อกันเลิกคบกันไปนานแล้วจากเรื่องในวันนั้นจะหายโกรธเราหรือยังนะเราไม่น่าไปทำแรงเกินไปเลย เสียงอะไรอ่ะ เหมือนดังมาจากกล่องพัสดุเลยไปดูก่อน อะไรเนี่ยเรื่องบ้าอะไรวะเนี่ย
จำพลอยไม่ได้เหรอ คนที่เธอเคยบูลลี่ฉัน จนฉันต้องเป็นแบบนี้ ยังไงฉันจะขอมาอยู่กับเธอนะ ได้ไหม ได้ไหม